ภายหลังจากข้อกำหนดออกตามความในมาตราที่ 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 ในข้อ 2 การห้ามออกนอกเคหสถานนะครับ เว้นแต่จะรับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ หรือเป็นบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีการประกาศ 13 จังหวัดนะครับ ในการเป็นพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุด นายบุญอนันต์ พัฒนสิน นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมือง pattaya ก็ได้กล่าวว่าหลังจากที่มีคำสั่งมาตรการล็อกดาวน์ภาคธุรกิจเนี่ยก็ยอมรับและปฏิบัติตามที่ภาครัฐสั่ง เนื่องจากสถานการณ์มีการแพร่ระบาดเพิ่มสูงขึ้น มาตรการล็อกดาวน์ 14 วัน หลังจากนี้ภาคธุรกิจต้องอดทน และก็ประคองธุรกิจต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีการประคองอีกเท่าไหร่นะครับ กว่าจะผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้ หลังจาก 14 วันภาครัฐได้มีการเยียวยาให้กับภาคธุรกิจ ผู้ประกอบการ แล้วก็อยากให้ลงมาช่วยเหลืออย่างจริงจัง ภาคธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะครับ และเจ็บแบบ ซ้ำๆก็จะส่งผลให้ภาคธุรกิจเดินหน้าต่อไปอย่างยากลำบาก ภาคธุรกิจอยากให้ภาครัฐมีการตรวจเชิงรุก เพื่อที่จะคัดแยกผู้ติดเชื้อ และนำไปรักษา ส่วนโครงการเปิดเมืองในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ภาคธุรกิจต้องรอดูสถานการณ์ ถ้ายังมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คงอาจจะเลื่อนการเปิดเมือง ซึ่งภาคธุรกิจเนี่ยก็ทำแผน SOP และติดต่อประสานงานกับทุกภาคส่วนเพื่อรอรัฐบาลอนุมัติให้เปิดเมือง ภาคธุรกิจก็จะสามารถนำแผนขึ้นมาใช้ได้ทันที ภาคธุรกิจนะครับได้ทำแผน SOP เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ถ้าผ่านจะนำไปเสนอต่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อให้นำเสนอต่อศบคใหญ่ ก่อนที่จะรอคำสั่งเปิดเมือง pattaya การเปิดเมืองในช่วงแรกภาคธุรกิจมองว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเมือง pattaya ไม่มากนัก หลังจากเดือนตุลาก็จะมีการเปิดเมืองแบบจริงจัง จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นตามลำดับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปด้วยกัน อยากภาคธุรกิจหัน มา มองตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากวอนภาครัฐเนี่ยให้หันมามองภาคเอกชนบ้าง หลังจากที่ได้รับผลกระทบทั้ง 4 รอบ ในรอบนี้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ภาครัฐมีการจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอกับประชาชนเรื่องนี้สำคัญมาก และก็ต้องมีการนำมาฉีดให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกคนควรมีสิทธิ์ได้รับในการฉีดวัคซีนโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะว่าบางคนตอนนี้นะครับ ไม่ได้ทำงานมา 4 ปีแล้ว ไม่มีเงินติดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะไม่มีเงินมาจ่ายค่าวัคซีนในการฉีดเพื่อรักษาตัวเองนะครับ ซึ่งก็อยากให้ภาครัฐนะครับดำเนินการในส่วนนี้ด้วย
ภาคธุรกิจเราก็ได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เราก็เข้าใจได้นะครับว่าสถานการณ์เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์นะครับ ทางเราก็คือต้องยอมรับนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ การแพร่ระบาดเนี่ยได้กระจายในวงกว้าง เราก็ไม่สามารถจะทำการค้าการขายได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือการถามว่าเราปรับตัวไหม คือเราปรับตัวมาทุกอย่างแล้วนะครับ แต่สถานการณ์ใน 14 วันต่อจากนี้ ก็คงจะต้องยอมรับแล้วก็ต้องอยู่แล้วก็ผ่านพ้นกับมันไปให้ได้นะครับ อาจจะต้องพยุงแล้วก็ประคองตัวกันออกไปก่อนนะครับ แต่หลังจาก 14 วันเราเชื่อว่านะครับ มาตรการที่รัฐมีการเยียวยาอะไรมาอาจจะช่วย ในการผ่อนคลายหรือในช่วยในการลด ความเสียหายกับภาคธุรกิจหรือผู้ประกอบการรวมถึงพนักงานในสถานประกอบการได้บ้างนะครับ แต่ในระยะยาวหลังจากนี้ผมว่าภาครัฐอาจจะต้องลงมาให้ความช่วยเหลือหรือการดูแลผู้ประกอบการนะครับ อย่างจริงจังนะครับ มีมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนและก็จริงจังนะครับ เพราะว่าภาคธุรกิจเราในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบมามากพอสมควรนะครับ เจ็บอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เจ็บซ้ำๆในที่เดิมนะครับ มันก็ทำให้เราไปต่อลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หลังจาก 14 วันที่เราปิดเราอยากจะรู้ว่าเมื่อปิดแล้วจะไปต่อยังไง เมื่อปิดแล้ว มีการตรวจเชิงรุกหา คัดแยกนะครับ ผู้ติดเชื้อออกมาอย่างชัดเจนนะครับ รักษาให้หายนะครับ วัคซีนมาเพียงพอต่อจำนวนของประชากรที่จะต้องการนะครับ เพื่อจะทำให้ไม่เกิดมาต้องมาเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ หรือจะได้ไม่ต้องมาล็อกดาวน์อีกรอบนึง แต่ถ้าเกิดปิด 14 วันแล้ว ยังในอนาคตยังไม่แน่นอนว่าจะต้องมีการล็อกดาวน์อีกหรือเปล่านะครับ มันก็จะกลับมาวนลูปเหมือนเดิม เพราะ 14 วันต่อจากนี้คือเราได้รับผลกระทบแบบนี้มาทั้งปีแล้วนะครับ และเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งที่2นะครับที่เกิดขึ้นมาทำให้ผู้ประกอบการเราเองนะครับ วางแผนและปรับตัวเนี่ยไม่ได้ แล้วก็ไม่มีทิศทางนะครับ ที่จะปรับตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีขั้นตอนที่ชัดเจนจากรัฐบาลนะครับ ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วนะครับ ทางพัทยาเรานะครับ มีโครงการพัทยา Move On คือแผนที่จะเปิดเมืองวันที่ 1 กันยานะครับ 2564 แต่เราเองก็ไม่ได้ที่จะ ผูกมัดว่าจะต้องเปิด ถ้าสถานการณ์เนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะครับ หรือว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดยังระบาดในวงกว้างขนาดนี้ ต่อให้เรา เปิดนะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วจะเกิดให้เกิดสถานการณ์ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ไม่เสี่ยงที่จะเปิด เราก็พร้อมที่จะ เลื่อนออกไปก่อน ได้นะครับ แต่ระหว่างนี้เราก็เตรียมแผนควบคู่กันไว้นะครับ ในโครงการคือเราทำ SOP เราทำขั้นตอน เราทำวิธีการ เราติดต่อเราประสานงานกับทุกหน่วยงานไว้ เพื่อวันที่รัฐบาลอนุมัติให้เปิดเมืองนะครับ เราจะได้สามารถนำแผนนี้ขึ้นมาใช้ได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เราก็เตรียมการเตรียมแผนนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบพิจารณาให้ทุกขั้นตอนให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เพื่อว่าวันที่จะต้องเปิดนะครับ เราจะหยิบมาใช้ได้ทันทีเลยครับผม อย่างที่บอกเราไม่ได้ดิ้นรนที่จะเปิดในโดยแบบไม่มีรูปแบบไม่มีแบบแผนนะครับ เราดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็น หน่วยงานซึ่งเป็นกลุ่มคนหลักนะครับที่จะนำรายได้เข้ากับ ประเทศหรือเมืองพัทยาของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ภาครัฐนะครับอยากจะให้หันกลับมามองภาคเอกชนว่าเราได้รับผลกระทบมาหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็น1 2 3นะครับทุกระลอกเลยเราได้รับผลกระทบกันหมดและระลอกนี้เป็นระลอกที่เราได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่าทุนทรัพย์ในการที่จะไปต่อทุนของเราเนี่ยก็เริ่มหมดลงหมดแล้วนะครับร่อยหรอลงไปทุกทีนะครับแล้วก็ การปรับตัววิธีการเนี่ยเราทำแล้วเราก็ปรับตัวหมดแล้วนะครับตอนนี้คือสิ่งที่เรารออย่างเดียวก็คือว่า ต้องการมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาอย่างปลอดภัยประชาชนในพื้นที่สามารถค้าขายได้อย่างปลอดภัยนะครับคำตอบก็คือว่าเราต้องได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพและก็เพียงพอต่อปริมาณความต้องการของคนในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดเมืองไปโดยที่เมืองเราไม่ปลอดภัยนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้นักท่องเที่ยวมาตัวเราเองต้องปลอดภัยเป็นเมืองที่ปลอดภัยควบคุมการระบาดได้ชัดเจนนะครับ และสิ่งนั้นเกิดออกมาขึ้นมาปุ๊บจะเห็นผลที่สำเร็จและชัดเจนก็คือนักท่องเที่ยวมาประชาชนปลอดภัยเศรษฐกิจดำเนินขับเคลื่อนไปได้ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเดียวที่อยากจะฝากก็คือว่าเราผลักดันเรื่องวัคซีนให้ได้มาซึ่งภาคเอกชนที่เราได้วัคซีนมาเนี่ย ไม่สามารถไม่เพียงพอนะครับเราเองเนี่ยก็เคยมีคุยกันว่าถ้าเกิดอนุมัติให้เราสามารถซื้อวัคซีนให้กับบุคลากรของเราในสถานประกอบการได้เนี่ยเราก็มีความยินดีนะครับเพราะว่าเราเองต้องการให้ สถานประกอบการของเราบุคลากรของเราปลอดภัยเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้ที่เราฉีดวัคซีนมาในช่วงระยะหนึ่งแล้วผ่านไปในวันที่เราเปิดเมืองเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าภูมิวัคซีนที่อยู่ในตัวเราเนี่ยจะต้องมีหรือเปล่าหรือจะหมดหรือจะลดไปขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อหมดไปแล้วอาจจะต้องมีของเรื่องของการบูสต์ขึ้นมานะครับเมื่อมีการบูสต์ขึ้นมาเราก็ต้องหันกลับมามองอีกว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยวัคซีนเข็ม1เข็ม2ยังไม่ได้เลยนะครับคนที่ได้ไปแล้วจะต้องรอการบูสต์อีกแปลว่าปริมาณการที่มาซึ่งวัคซีนอาจจะต้องเยอะหรือสูงขึ้นก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับคำนึงถึงการจัดสรรวัคซีนหรือนำเข้าวัคซีนให้เพียงพอนะครับผมเอกชนก็ฝากความหวังไว้นะครับว่าเราจะสามารถเปิดเมืองด้วยความปลอดภัยนะครับต่อให้ยังเปิดเมืองไม่ได้เต็ม 100% นะครับเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับในสถานการณ์แบบนี้ได้มันก็คงจะอยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราก็พร้อมจะปรับตัวปรับวิธีการแล้วก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ ของรัฐบาลนะครับ อย่างดีครับผมขอบคุณครับ